สวัสดีชาว World of Tanks ทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับนิกกี้เหมือนเดิมนะ วันนี้เรามาชมเก๋าโชว์ของกันกับ AE Phase หนึ่ง นะครับ เป็น Heavy Tank ของอเมริกา tier เก้า อืม คันนี้เป็นรถ เอ่อ ที่ เล่นง่ายนะครับ เล่นง่าย ซึ่งในเกมนี้ผู้เล่นชื่อว่า Lightning Spear นะครับ มาอยู่ใน map Himmelsdorf นะครับ มา มาถึงเห็น ฝั่งตรงข้ามเป็น Defender ครับ Object สองห้าสอง ยู ซัดไปหนึ่งนัด สี่ร้อยสามสิบ หัวแข็งด้วยคันนี้ ตรงนี้ครับเป็น Object สองห้าสอง ยู นะ เหมือนเดิมนะ ก็ยิงเด้งไปมี ไอ เอส สาม ด้วยนะครับ ในเกมนี้อยู่ใน map Himmelsdorf เกิดทางฝั่งเหนือ แล้วก็อยู่ในห้อง tier แปด tier เก้า ตัวเองเป็น tier เก้าเนี่ยเป็น top tier อยู่ ตรงนี้ ไอ เอส สาม ครับ เห็นหัวอยู่ พยายามจะ จิกหัวแต่ว่าไม่แม่นนะ น่าจะข้ามไปเพราะว่ามันเงียบไปเลยนะ เออ เมื่อกี้ นัดที่สองก็ยิง ไอ เอส สาม นะ ขออภัยนะครับ แต่ว่ายิงแล้วยิงไม่เข้า ยังเงียบอยู่ครับ ก็ไม่ค่อยแม่นนะครับ แต่ว่าคุมเป้าดีนะครับ ในเกมนี้มีอาร์ตี้ด้วยข้างละสอง ตรงนี้โดนครับ แต่ว่า กระเด้งครับ สะท้อนออกไป มีอาร์ตี้ข้างละสองคันนะครับในเกมนี้มาเจอกับห้อง tier แปดแล้วก็ ถือว่าง่ายหน่อยนะครับ <laughs> ง่ายหน่อยตัวเองเป็น top tier ด้วย พยายามจะยิง ไอ สาม อยู่แต่ว่ายัง ยังไม่คมสักเท่าไหร่ มีเพื่อนบอกให้ถอยนะ ที่เพื่อนบอกให้ถอยนี่ไม่ใช่จะหวังดีนะ ตัวเองจะเข้าไปเล่นเอง <laughs> เซิร์ฟเรามันจะเป็นประมาณนี้ครับ ไม่ค่อยหวังดีกับผู้เล่น ด้วยกันสักเท่าไหร่นะ เออ คันนี้เป็นรถ Battle Part นะที่ เล่นง่ายนะ ถือว่าเล่นง่ายแล้วก็เป็นคันแนะนำคันหนึ่งนะครับ อุปกรณ์ที่ Lightning Spear ใส่มาเป็นพัดลมธรรมดาด้วยนะครับ เทอร์โบ แล้วก็โหลดเร็ว สาม ชิ้นนะครับ ตัว คุมเป้าปรับเสถียรไม่ได้ใส่มา แต่ว่ามันก็คุมเป้าดีนะ ใช้ได้เลยนะ ใช้ได้เลย ตอนนี้ Lightning Spear ก็หาที่เล่นใหม่ครับ เหมือนจะขึ้นไปด้านบนปราสาท อาร์ตี้สองคันนี้เป็น tier เก้าหนึ่งคัน tier แปดหนึ่งคันนะ แต่ว่าอาร์ตี้ในเกมนี้ก็เล่นยากหน่อยเพราะว่าเป็น map ที่ค่อนข้างแคบ ใส่เทอร์โบมาแล้ววิ่งอยู่ขึ้นเนินตอนนี้ก็สิบห้า สิบหกนะครับ สิบห้า นิ่งๆไง สิบหก สิบห้า สิบหก กำลังเครื่องยนต์ถือว่าดีนะ เพราะว่าเป็น รถของอเมริกานี่กำลังเครื่องยนต์ค่อนข้างดีนะครับ ขึ้นมาช่วยเพื่อนด้านบนปราสาท สกอร์ก็ยังไม่ได้หนีไปไหนครับ สกอร์สามต่อสาม โหลดใหม่เป็นลูกทองครับลูกฮีท ด้านหน้าที่เพื่อนปะทะกันอยู่ก็มี ทีสามสี่ โฮลิหนึ่งครับ Lightning Spear เข้าจุด เตรียมแหม โดนยิงเข้ามายังบล็อกได้อยู่ตรงนี้โฮลิหนึ่งนัดเข้าไปเต็มๆ สี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ลูกฮีทเจาะดีด้วยนะ เจาะหน้าโฮลิเข้าสบายเลย ตรงนี้เห็นหัวของทีสามสี่แต่เขาเชิดอยู่แล้วก็มีแก้มอยู่นิดหนึ่ง อืม ยิงเข้าครับ เจาะแก้มด้านข้างๆนิดๆ เข้าไป สามร้อยเก้าสิบแปด โฮลิ โฮลิครับ ยังโฮลิยังโดนอยู่นะ สี่ร้อยสิบแปด คือบอกแล้วว่า ไม่ได้คมมากแต่คุมเป้าดีนะ แล้วก็เจาะดีด้วย โฮลิ บล็อกโฮลิได้แล้วสวนด้วยครับ สามร้อยแปดสิบสี่ จุกๆไปโฮลิอีกอีกนัดนึงจบไหม ตรงนี้ ยังยิงเข้าอยู่นะก็จะไม่เข้า เขาเอียงรถอยู่เมื่อกี้ แต่ว่าไม่จบนะ เหลืออยู่ เก้าสิบสาม แล้วเพื่อนโถมเข้าไปเลยครับ แม่เพื่อนโดนครับ เอาตรงนี้ก่อนครับ ทีสามสี่ตรงนี้ครับ จบแน่ครับ ได้มาหนึ่งคิว เก็บไปหนึ่งคิว โฮลิพยายามจะขึ้นมาเอายิงยังบล็อกได้อยู่ครับ แล้วสวน ไม่ทันแต่เพื่อนเก็บไปครับ สวยๆครับ เหลือบิซอนเต้ ซี สี่สิบห้า Lightning Spear อ้อมครับ อ้อมมาหาพื้นที่เล่นที่มันเป็นเนินตรงนี้ อุ้ยจอนโดนเข้ามา เจ็ดสิบสี่ บิซอนเต้รู้ตัวหรือยังไม่รู้ตัวด้วยนะครับซัดเข้าไปด้านหลัง ด้านหลังป้อมเนื้อสี่ร้อยสี่ จะโง่ขึ้นมาอีกทีนึง อืมซัดเข้าไปอีกสี่ร้อยยี่สิบแปดอือหือ damage หนักๆไป โดดเร็วใช้ได้ด้วยอีกนัดหนึ่ง บนหัวยิงยากเลยแต่ตัวเนี่ยชัวร์ๆครับ แหม ไม่ทันเพื่อนนะ เพื่อนเก็บไปซะก่อนบิซอนเต้นึกว่าจะได้ kill หันมาดูสกอร์อีกทีนึงหกต่อสิบเอ็ดโอ้โหแล้วด้านล่างนี่ เละไปแล้วครับ ฝั่งตรงข้ามเข้ามา cap สอง สองคันแล้วด้วย ก็ต้อง ไป reset แล้วครับไปช่วย reset แล้ว last spot ที่วิ่งมาก็โอ้ โบลาดครับแต่ว่าเห็น Object สองห้าสอง ยู ก่อนนะ ชะโงกลงมากดลงมายิงได้อยู่นะ จอนครับ อืมโดนจอนมาสองร้อยสิบเอ็ด ถ้าอยู่ตรงนี้นานๆโดนจอนยำเละแน่นอนนะเพื่อนลงไปแล้วครับบีซอนเต้สี่สี่ห้า ไลนิ่งสเปียร์วิ่งตามครับ ฝั่งตรงข้ามเข้าไป cap สองคันต้องรีบ reset เพราะว่าตอนนี้ cap ไปเหลือเวลาอีกสิบสองวิสิบเอ็ดวิ เพื่อนบังไป <laughs> บังบังกันไปบังกันมานะ โอ้เอ้าสามวิโอ้ยยังดีว่าเขาออกเอ้าจอนช่วย reset ครับสวยๆอยู่ตรงนี้ออกมายิงกับ Object สองสอง ยู ซัดเข้าไปสี่ร้อยสิบหก โอ้โหเพื่อนเก็บไม่ได้ อีกสักนัดหนึ่ง ไม่เป็นไรครับ Lightning Spear เก็บเองครับ โอ้ยเพื่อนโดนไปเรื่อยๆเลยนะ ตอนนี้เหลือแค่ Lightning Spear ครับกับ Centurion เจ็ดทับหนึ่ง ซึ่งอยู่คนละฟากเลยนะ เจ็ดทับหนึ่ง ของเรานี้ไปถึงฐานเขาแล้ว ไม่สนใจมา reset ฐานเลยนะ Lightning Spear ตรงนี้คนเดียวครับดักยิง อาร์ เอช เอ็ม Bosik ไปอีก kill หนึ่งเป็นสาม kill แล้วด้านหลังน่าจะเข้านะ มีทั้งโบลาด มีทั้งชาฟูตัวนะจาก last spot ลงมาจาก เขาจากปราสาท งานนี้ ต้องแบกครับ เจ็ดทับหนึ่งกำลังวิ่งกลับมาช่วยหรือเปล่ามาจ้าเอ๋กับชาฟูตัวหนึ่งนัดเข้าไปสามร้อยสามสิบ สี่ชาฟูตัวพยายามจะ อ้อมครับล้วง วนมาวนมาโดนไปนัดหนึ่งแล้วซัดเรียบร้อยครับเก็บชาฟูตัวโบลาดซัดเข้ามาหนึ่งนัดสองนัดนัดที่สองโดนอยู่นะนัดแรกแค่ track เท่านั้น แล้วโบลาดกำลังโหลดครับ Lightning Spear ก็วิ่งตามเลยครับ ล็อกเป้าหนึ่งนัดไปก่อนครับสามร้อยสี่สิบเก้าแล้ววิ่งตามต่อครับ โบลาดขึ้นเนินอาจจะช้าหน่อย Lightning Spear ล็อกเป้าอยู่แล้วเรียบร้อยครับ ตรงนี้ได้ kill เป็นห้า kill แล้ว เจ็ดทับหนึ่ง ที่ทีมของเราเมื่อกี้ไปแล้วครับ แม่ไม่ได้มีประโยชน์เลยนะตรงนี้เห็นอูเดสศูนย์สามหนึ่งนัดโอ้นัดนี้ถือว่าคมครับสามร้อยหกสิบเก้าเหลืออูเดสศูนย์สามกับคีราน่าด้วยโอ้โหคีราน่าโหดอยู่คีราน่า Lightning Spear ค่อยๆขยับเข้าหาอูเดสศูนย์สามอูเดสศูนย์สามนี่ตั้งป้อมยืนตรงนี้แล้วโอ้แรกครับแรกครับโอ้โหโดนมาสี่ร้อยยี่สิบนะหนักอยู่นะเราซัดเข้าไปสามร้อยสี่สิบสองแล้วมีคน cap เป็นคิราน่าโอ้โหดีว่าไม่เสียเลือดแล้วตรงนี้เรียบร้อยครับสวยๆครับเหลือคิราน่าครับแต่ว่าเลือดตัวเองเหลืออยู่ห้าเท่านั้นโอ้โหคิราน่าเมื่อกี้มาแล้วครับนัดหนึ่งสะท้อนไปแล้วยังดีว่าบล็อกได้ด้วยหูเจ็ดร้อย เจ็ดร้อยนะดักยิงนี้ทันไหมเอ่ยทันไหมทันไหมทันครับสี่ร้อยห้าสิบสามโอ้โหเลือดเหลืออยู่แค่ห้านะเอาเรื่องเอาเรื่องคีราน่าหมุนอ้อมครับมาตรงนี้ Lightning Spear ก็วิ่งฉีกออกมาฝั่งนี้ครับโอ้ยวิ่งไล่จับครับแบบนี้มันก็มีความเร็วความคล่องตัวอยู่คีราน่าไปนี่เหวอเหวอแน่นอนครับเพราะไม่เจอแน่ๆนะครับตอนนี้ใครจะดักใครก่อนแค่นั้นแหละแล้วมาเจอด้านข้างหนึ่งนัดเข้าไปแล้วพยายามจะวิ่งเข้าด้านข้างของคิราน่าเข้าข้างเข้าข้างเข้าได้ครับเข้าได้แต่ปีนปีนหน่อยล็อกเป้าแล้วกดเด้งโอ้โหต่างคนต่างเด้งครับอ่างานนี้สนุกครับลูกที่ใช้อยู่เป็นลูกธรรมดาซะด้วยเจาะได้ครับเรียบร้อยโอ้โหเลือดแค่ห้าก็ยังเอาอยู่แม่ในเกมนี้จริงๆเราไม่น่ารอดนะโอ้โหเหลือเลือดอยู่แค่ห้าเรียกได้ว่าเป็นคนอึดตายยากจริงๆอันนี้ของจริงนะห้าเดี๋ยวชนะด้วยแบกมาจนชนะโอ้โหสุดยอดมากนะเกมนี้ก็ เอ็ม แตกครับได้เอทแทงเกอร์นะครับได้เหรียญสปาร์ตันมาแน่นอนนะเพราะว่าเลือดเหลือเลือดแค่ห้าคือต่ำกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วบล็อกได้ด้วยนะ Steel Wall ครับกำแพงเหล็กแล้วก็ High Caliber แล้วก็ Top Gun เพราะว่าเกินหก kill ด้วยซ้ำนะครับได้เงินมาแสนแปดค่าประสบการณ์ ห้าพันสามร้อยสิบสอง พันธบัตรสามสิบใบชื่อในเกมก็ underscore lightning spear underscore นะครับยิงไปเยอะหลายคันเลยนะครับยิงไปทั้งหมด แปดพัน กับ แปดสิบเก้า damage เจ็ด kill ด้วยกันค่าประสบการณ์ดิบ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบเจ็ด นะครับยิงไป สามสิบเอ็ด นัดเข้าเป้า ยี่สิบเจ็ด เจาะเกราะ ยี่สิบสาม damage รวม แปดพันแปดสิบเก้า บล็อกไปถึง สี่พันหกร้อยเก้าสิบ นะไม่มี assist นะครับเป็นบัญชีพรีเมียมหักค่าซ่อมไป หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ค่ากระสุน แปดหมื่นสองพัน ยุทธปัจจัยไม่เสีย ก็เหลือเงินมาใช้ถึง แปดหมื่นเจ็ดพัน เขากด boost ด้วยนะ น่าจะเป็น boost นะ ก็เป็นรถที่ดีเล่นง่ายนะ แล้วก็ในเกมนี้มันจริงๆ สนุกจริงๆ โอ้โหลุ้นเลือดเหลือแค่ ห้า ก็ยังเอานะ ยังเอาเรื่องอยู่นะ ขอบคุณ Lightning Spear ด้วยสำหรับคลิปมันๆแบบนี้ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ อย่าลืมกด Subscribe ให้ Nicky ที วี ด้วย แล้วก็เจอกันใหม่อีกทีคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ Nicky ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ